รับกนันอย่าเลียกี่ย่างลินมันยังกับเหล็กเลยสายสององศาโหลดกระสุนลุยขึ้นเขาทำได้ ที่จริงเป็นอย่างนี้เองสินะมันจบแล้วล่ะมาม่าฮ่าบันเห็นดูลองโอ้ฉันคาต้องเพลนแล้วลาก่อน มันเป็นฮีโร่มันไม่ได้เกี่ยวกับเพลงสรรเสริญอะไรเลยก็แค่ทำสิ่งที่ถูกต้องรู้อะไรไหมามาฉันเลิกหนีแล้วเมื่อกบตัวอื่นสู้เพื่อตัวเองไม่ได้ก็เป็นหน้าที่ที่เราต้องโซการยืนยัดสู้กับพวกบูลลี่อย่างแกคือสิ่งที่ถูกต้องคุณแพทอครับ อย่าลองไห้สิเบรรี่จะไม่เป็นไรสักหน่อยไม่ไม่ไม่มามาโอ้ปันเรียนอะไรเนี่ยเอาฟังให้ดีพวกกบจ้อย ครับเราต้องหนีพวกกบจ้อยข้างหมดแล้วนี่หลังเจอเรื่องแย่มาหลาไปพวกกบพี่กวัวคงทนไม่ไหวว้าวคุณพราช่วยยากมากงคะคุณแพลนเธอเบลลี่พูดเธอสู้กลับเหลอใช่เพราะคำพูดของคุณเมื่อกี้ที่ว่าการยืนหยัดสู้พวกบูลลี่เป็นสิ่งถูกต้องนั่นเหรออ,อ่ไม่ตรงที่ว่าเมื่อกบตัวอื่นสู้เพื่อตัวเองไม่ได้เราก็จะต้องสู้แทนอย่างเมื่อกี้คุณก็ต่อสู้ไม่ได้แล้วแล้วนี่ก็ฟันคุณครับ Oh, Hop Pop stood his ground in hopes he'd save the day. But then the townsfolk went berserk, and so we ran away.